อันนี้ฐานก็แบบเห็นกันไปแล้วนะผมปาไปก็คือระเบิดนั่นเองจังหวะนี้บ้านหายครับผมลุงนี่วิ่งออกมาเลยนะครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปที่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและวันนี้ครับผมเรามี Data Pack นะครับผมที่จะเพิ่มแบบว่าสุดยอด Pickaxe เข้ามาในเกมนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูก่อนเลยนะครับกล่อง craft นะครับผมแล้วก็เอาอ่า Netherite Pickaxe มาครับวิธีการ craft นะผมง่ายมากครับ pickaxe เนี่ยวางไว้เก้าอันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแบบนี้นะครับผมเราก็จะได้เป็น pick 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 นะครับผมคูณเก้านะฮะก็เป็น pickaxe เนี่ยที่รวมอ่ะ pickaxe ไว้เก้าอันนั่นเองนะครับผมมาดูจาก stat ก่อนนะครับผมก็จะมีแบบว่าขุดเร็วห้านะเอ้ยไม่ใช่ดิขุดเร็วสิบนะครับ sharpness ห้าเหรอมี auto smelt ด้วยนะครับแบบเผาอัตโนมัติอะไรเงี้ย looting นี่คือ infinity เลยนะครับแล้วก็มี Earth X ด้วยไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองขุดก่อนละกันนะครับจังหวะนี้อ่าลองขุดไม้ดิขุดเป็นไงฮะอ๋อขุดไม้แบบช้าเลยฮะขุดหินนะปึ๊บโอ้โหเร็วครับหินนี่คือเร็วเลยนะฮะอ่ะแล้วผมตบไอ้เจ้าเนี่ยปึ๊บเป็นไงฮะอู้ได้ได้ใจเย็นนะค่อยๆคุยกันแค่จะทดสอบว่ามันแรงหรือเปล่าแค่นั้นเองแค่นั้นเองอย่าเพิ่งตบกันเฮ้ยเชอะตายเปล่าวะตายเฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยแล้วทำไมมีสองตัวเลยวะเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับผมมาอันเนี้ยลองขุดตรงนี้ก็ได้มาปึ๊บโอ้โหบ้านหายครับผม โหดจริงๆนะฮะแต่ว่าฮะความสามารถพิเศษที่แท้จริงของ pickaxe นี้นะครับผมนั่นก็คือถ้าเราไปขุดแร่ใช่ไหมมันจะได้แบบแร่แบบพิเศษครับซึ่งมันจะมีความสามารถต่างๆซ่อนอยู่นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเอา pickaxe นี้เนี่ยแบบไปไล่ขุดให้หมดเลยนะครับผมสำหรับแร่ที่มีในเกมนะฮะแล้วเราจะมาดูกันครับผมว่าแบบแต่ละแร่เนี่ยมันจะมีพลังอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับอ่าอย่างแรกก็ปนอาหารก่อนเลยนะครับผมฟืบจัดไปประมาณนี้น่าจะพอนะต่อไปเดี๋ยวผมอ่าหาเหมืองลงเลยดีกว่านะครับตอนแรกผมคิดอยู่ว่าผมจะปิด shader ดีหรือเปล่านะครับแต่แบบรู้สึกว่าใส่ไว้แหละนะครับมันสวยดีอะไรเงี้ยนะครับผมแถวนี้มันจะมีเหมืองไหมอ่ะโอเคผมเจอแร่แรกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราขุดถ่านก่อนเลยครับเดี๋ยวมันเร็วเกินไปโอ้โหผมตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับจังหวะนี้เอาละฮะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีแร่แปลกๆเพิ่มมานะครับผมเป็นแบบแร่ enchant ใช่ไหมสำหรับอันนี้เนี่ยมันคือ coal bomb นะครับผมอาจจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองคลิกขวาให้ดูนะครับจังหวะนี้คลิกขวาไปจังหวะนี้เหมือนแบบโยนระเบิดตุ้มโอ้โหเป็นแบบว่าระเบิดครับเหมือนแบบเป็นระเบิดแบบ grenade เลยอะระเบิดเลยอะปาไปแบบนี้ครับฟืบแล้วก็ตุ้มโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่ะดูไก่นะดูไก่จังหวะนี้ไปครับไปตุ้มโอ้โหโหดจริงคุณผู้ชมเป็นแบบระเบิดเลยอะระเบิดแรงมากด้วยครับโอ้โหเดี๋ยวเก็บระเบิดนี้ไว้ก่อนเลยนะครับมาอย่างต่อไปเราก็จะหาแร่เหล็กแล้วกันผมว่าน่าจะหาเจออยู่แถวเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับแต่ละแร่เนี่ยมันจะมีพลังพิเศษของมันอยู่นะครับถ้าเราใช้ pickaxe นี้ขุดเนี่ยหรือผมลองขุดลงไปดีวะคุณผู้ชมเผื่อแบบมันจะเจอเหมืองนะฮะเอาเว้ยต้องลองดูครับเฮ้ยแต่ว่ามันจะมืดดีเดี๋ยวผมปิด shader ก่อนแล้วกันโอเคเอาเป็นประมาณนี้นะผมจังหวะนี้ก็ขุดไปเลยครับเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมขุดมาเจอแบบว่าห้องห้องหนึ่งแล้วนะครับผมกว้างเหมือนกันนะเนี่ยโอเคตอนนี้เจอเหล็กแล้วครับจังหวะนี้ก็ขุดไปดีครับผมมาทีนี้สำหรับแร่เหล็กนะครับผมเราจะได้มาเป็น Anvil Party เหรออันนี้นี่ไม่แน่ใจผมเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับก็คือผมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าแต่ละแร่มันมีพลังอะไรบ้างเนี่ยก็คือแบบกะจะมา test พร้อมคุณผู้ชมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ reaction ผมมันจะได้ดูแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ไงต่อไปเอาเป็นแร่อะไรดีอ่ะอุ้ยตรงนี้เป็น ravine เลยครับน่าจะมี redstone อะไรอย่างงี้เปล่าจากประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ยผมว่าขุดลงไปน่าจะเจอเหมืองต่อนะครับนี่ไงฮะคุณผู้ชมเจอแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน ravine อีกแล้วเหรอโอ้โหอะไรกันมาครับเนี่ยเจอ ravine อีกแล้วนะฮะเอาล่ะตอนนี้เราเจอทองแล้วครับผมจังหวะนี้เราก็จะทำการต่อขึ้นไปขุดเลยละกันนะฮะขุดทองไปครับผมจังหวะนี้โอ้โห มันเร็วได้ใจจริงๆเลยคุณผู้ชมแบบโคตรเร็วอะสำหรับทองนะครับมันคืออะไรเนี่ย golden ขีดแอปเปิลแล้วก็ ingot นะครับผมทำไมมีขีดแบบนั้นวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อย test นะเฮ้ยตรงนั้น lapis เหรอ lapis ก็ลองดูดิครับไปเลยเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ redstone นะผมขุดไปเลยแบบนี้ redstone นะฮะเอาล่ะสำหรับ redstone ได้มาเป็นอะไรอะ redstone sap เหรอคืออะไรวะเอาไว้เดี๋ยวผมรวบรวมครบทุกแร่เนี่ยแล้วมาทดลองดูใหม่ดีกว่านะครับ lapis ก็ขุดไปเลยครับผมมาได้เป็นอะไรอะ Dia Planet อย่างนั้นเหรอฮะอุ้ยฟังชื่อนี่แบบเหมือนจะไม่โหดร้ายนะฮะตอนนี้เราอยู่ Y ยี่สิบเหรอเฮ้ยผมว่าขุดอีกนิดอาจจะเจอเพชรใช่สัมผัสได้ฮะขุดไปอีกนิดเจอเพชรแน่นอนจากประสบการณ์แบบผู้เล่น Minecraft ยุคบุกเบิกเนี่ยมันต้องใช่แน่เลยฮะเอาละ Y ประมาณนี้แหละขุดตรงไปเจอเฮ้ยโอ้โหแม่นเกินคุณผู้ชมแม่นอะไรขนาดนี้วะเนี่ยขุดไปเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยโหดจริงอันนี้ไม่ได้เตรียมด้วยนะตกใจเลยแบบเจอเร็วขนาดนี้ Diamond Laser เหรอฮะหุ้ยชื่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างต่อไปที่ผมพยายามจะหานะครับผมก็คือ emerald นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ biome อ่าเอ้ย birch forest เหรอเราต้องไปอยู่ biome mountain นะครับผมถึงจะเจอเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปก่อนดีกว่านะฮะโอเคผมตอนนี้กลับขึ้นมาด้านบนแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ก็จะเป็นโซนภูเขานั่นเองนะครับก็คือ emerald เนี่ยมันจะเจอที่นี่นั่นแหละแต่แบบจะเจอหรือเปล่า <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเอาไงเดี๋ยวเราจะขุดดิ่งลงไปหางี้เหรอเอาไปว่าจังหวะนี้เนี่ยมีแต่ต้องลองแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยก็ขุดไปเลยครับขอให้เจอนะครับผมขอให้ดวงผมมันดีด้วยเถอะเมื่อกี้ก็แบบเจอเพชรมาแล้ว emerald เองจะเป็นอะไรไปนะฮะ เอาว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเผลอขุดไปแล้วนะครับเจอแบบผมบอกแล้ววันนี้ดวงผมมันมานะครับผมเอาล่ะอันนี้คือ Emerald Trader เหรอฮะปื๊บแถวนี้โอ้โหมีอีกว่ะได้มาสิบแล้วครับจังหวะนี้สุดจัดเลยนะครับผมอ่าผมมาโผล่ที่ไหนเนี่ยเออว่าจังหวะนี้เอ้ยเจออีกหนึ่งครับอะไรวะครับเนี่ยโอ้โหพอจะเจอมันก็เจอเลยนะตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะต้องการอ่า obsidian เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะไป Nether นั่นเองครับผมมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเออเราต้องการน้ำอ่ะเอาให้แบบมันไหลไปหาลาวาได้ปะ <laughs> เราขุดไปได้ปะให้มันไหลไปแบบเนี้ยนะครับมาแล้วน้ำของเรามาแล้วถึงปะวะอ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำให้มันถึงครับเอาล่ะจังหวะนี้น้ำของเรามาแล้วครับได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเป็น obsidian ซะระดับมันไม่ได้แป๊บนึงนะเอาไงดีวะคุณผู้ชมเราต้องการ obsidian อ่ะไม่ไหวแล้ววะเสกน้ำมาวางเลยแล้วกันฮะฟืบแบบนี้เลยนะฮะโอเคทีนี้ขุดได้แล้วผมไหนขุดดูดิฟืบไหนอ่าเร็วใช้ได้อยู่นะครับเอ้ยได้ใจเย็นวางน้ำก่อนนะครับผมแล้วขุดไปและนี่คือพลังความเร็วของ pickaxe อ่ะพิกพิกพิกนะครับผม <laughs> ชื่อน่ารักเลยนะเหมือนแบบหมูอะไรเงี้ยนะครับผมตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามหมอเดี๋ยวอ๋อฝั่งนี้ด้วยเก้านะครับผมเอาอีกนิดนึงแล้วกันสิบห้าแล้วน่าจะพอแล้วครับจังหวะนี้เรากลับขึ้นไปดีกว่าครับผมเอาอันนี้ไปอันนึงนะฮะปา let's go กลับขึ้นไปดีกว่าครับออกมาได้แล้วครับผมยังเป็นตอนเช้าอยู่เลยนะเอ้ยตอนนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมมาโผล่แถวภูเขาไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> รู้สึกงงไปหมดแล้วฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองบินดูว่านึงนะครับอ๋ออ๋อเนี่ยทางนี้กลับไปครับผมจังหวะนี้เอาล่ะหมู่บ้านของเรานะครับผมทีนี้ก็ใส่ shader อือหือภาพสวยครับผมชอบมากเลย shader บี เอส แอล เนี่ยโคตรสวยเลยนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราทำไฟแช็กซะหน่อยละกันนะครับผมไฟแช็กครับผมจังหวะนี้ก็เดี๋ยววางเลยนะฮะปึ๊บเอาล่ะมาครับผมได้แล้วครับสำหรับประตูเฮ้ยมันสูงกว่าปกติหนึ่งบล็อกปะเนี่ย <laughs> น่าจะใช่นะครับดูดิมันยาวผิดปกตินะครับแต่ช่างมันนะผมจังหวะนี้จุดไปเลยดีกว่านะครับมาทีนี้เนี่ยเราจะไปหาเอ่อควาร์ตนะครับผมแล้วก็ netherite นะครับโผล่ไหนครับเนี่ยอ๋อเป็นป่าแดงนะครับขอให้เจอแบบเร็วๆด้วยเถอะนะครับผม ไม่อยากเสียเวลาเยอะเฮ้ยที่นี่มันแบบมันแดงเกินว่ะเอาเป็นว่าปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมาทีนี้เราจะถลุงหาเลยผม netherite อยู่ไหนนะขอเจอหน่อยได้เปล่าโอเคตอนนี้เราเจอควาร์ตนะครับจังหวะนี้ขุดควาร์ตไปก่อนเลยละกันตอนนี้ได้มาเป็น magic quartz นะครับผม magic quartz เหรอเป็นแบบควาร์ตเวทมนต์เหรอฮะเอ้ยน่าสนใจนะเอาเป็นว่าเก็บมาก่อนละกันนะครับต่อไปก็เราต้องเจอ netherite ให้ได้ครับผมว่าเราขุดแบบนี้ยังไงก็น่าจะเจอนะปึ๊บเจอควาร์ตอีกแล้วฮะแต่ไม่ใช่ครับผมเราไม่ต้องการควาร์ตแล้วเราต้องการอันนี้ไงล่ะโอ้โหเจอแล้วครับอ่าไหนลองขุดดิปึ๊บเป็นยังไงฮะเอาล่ะเหมือนจะเผาให้เลยนะครับผมมาได้เป็น burning netherite เหรอฮะ burning netherite ก็ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวขุดเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าเนาะอุ้ยบ่อลาวาน่าจะมีอีกหน่อยมั้งแถวเนี้ยอู้ดู น่ากลัวว่ะอ๋อตอนนี้แบบขุดมาจนทะลุเลยนะครับผมว่าน่าจะพอแหละรู้สึกแบบโอ้เด้เด้เด้เหมือนไม่มีวี่แววว่าจะเจอแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าโดดกลับไปเลยละกันนะครับแบบนี้เลยโอเคมากลับมาแล้วครับโอเคผมทีนี้เรามาดูพลังของแต่ละแร่ดีกว่านะครับว่ามีพลังอะไรกันบ้างนะครับผมบอกเลยว่าแร่เยอะจะจัดนะครับเริ่มจากอ่ะอันนี้ฐานก็แบบเห็นกันไปแล้วนะผมปาไปก็คือระเบิดนั่นเองจังหวะนี้บ้านหายครับผมลุงนี่วิ่งออกมาเลยนะครับคือแบบแรงมากๆอ่ะเอาใหม่นะฟื้อปาไประเบิด grenade อือหือโหดจริงนะครับแล้วถ้าสมมติผมปารัวๆล่ะฮะเอาละมามาลองดีกว่านะครับสาม สอง หนึ่งปาครับฟื้อแบบนี้เลยนะฮะระเบิดของเราเอ้ยเดี๋ยวมันลงน้ำอ่ะ เอาใหม่หุ้ยระเบิดอยู่ระเบิดอยู่อู้เหมือนจะแรงนะครับเนี่ยเอาใหม่เดี๋ยวผมจะปาด้านนี้นะจังหวะนี้เอาใหม่นะสาม สอง หนึ่งปาไปแบบนี้เลยนะครับไหนดูดิปุ้มระเบิดไปครับบ้านหายครับผม <laughs> บ้านพังหมดเลยนะครับโอ้โหดูดิหลุมนี่แบบโคตรใหญ่ครับโหดเกินไปหรือเปล่าเอาใหม่อีกลูกตุ้มแรงจริงนะฮะว่าไงลุงแรงเปล่าแรงเปล่าโอ้โหเป็นไงฮะ โหดโคตรเลยครับปึ๊บตอนนี้คือหมู่บ้านพังแล้วครับเอาจริงเละครับผม อือหือมาเรามาดูอย่างต่อไปดีกว่านะครับผมคือ Anvil Party นะครับเป็นยังไงฮะกดคลิกขวาไปเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอู้เมียนวิวตกลงมานะครับผมเฮ้ยโหดไปเปล่าไหนเราตรงนี้ดิคลิกขวาไปครับจังหวะนี้ลุงตายหรือเปล่าครับปุ๊บลุงตายเลยนะครับแล้วแบบมันเว้นแบบไม่ให้โดนตัวเราเองด้วยนะครับผมค่อนข้างสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยความแรงระดับนี้ Iron Golem จะตายหรือเปล่า summon Iron Golem นะครับจังหวะนี้ Anvil Party ทับไปปึ๊บเป็นไงฮะเฮ้ยไม่เป็นไรเลยว่ะโอ้โหมันแบบแข็งแกร่งว่ะดูดิมันก็เจ็บแค่เนี้ยเองนะฮะอีกสักรอบครับผมจะตายหรือเปล่าฮะอืมเรียบร้อยครับผมประมาณ สี่ห้า ทีถึงจะตายนะครับก็โหดจริงๆแหละนะต่อไปครับผมเป็น diamond laser เหรอฮะไหนคลิกขวาได้ฟึบเฮ้ยคลิกขวาปุ๊บคือเหมือนหายเลยอ่ะเฮ้ยยังไงวะเนี่ยเอาใหม่โอเคเดี๋ยวลองกลับมานี้นะครับคลิกขวาไปเฮ้ยคือแบบมันทะลุหายไปเลยอ่ะอ๋อนี่คือแบบเป็นเลเซอร์เลยใช่ไหมจังหวะนี้โอ้โหดูดิครับแบบมันเหมือนว่ามันเจาะเป็นหลุมไปเลยอะจังหวะเนี้ยโหดจัดนะครับผมเฮ้ยแต่แบบหมดแล้วอะไม่เป็นไรเรามาดูอย่างต่อไปก็ได้ครับอันนี้คือแบบ Deer Planet นะครับผมจังหวะนี้คลิกขวาไปครับฟืบเฮ้ยเดี๋ยวเราโดนระเบิดอะไรอะมันคืออะไรอะเอาใหม่ดิอันนี้ผมจะมองขึ้นไปเลยนะฟืบมันคืออะไรฮะอู้เหมือนเป็นแบบโลกนะครับผมโลกตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย what the fuck เอาใหม่ดิเป็นโลกอย่างนั้นเหรอฮะเออว่ะเป็นแบบโลกตกลงมาชนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้สุดยอดเลยฮะแก่ตายครับผมต่อไปเป็น magic quartz ครับคืออะไรอ่ะปึ๊บโอ้โหพุ่งครับบินได้ครับอันไหนลองกดซ้ำดิเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถ boost ขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยเหรอเฮ้ยตอนนี้คือแบบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ what the fuck โอ้โห ตอนนี้นี่คือแบบผมขึ้นมาจาก y เจ็ดร้อย แปดร้อยอะครับ ไป อือหือจังหวะนี้ วายจะแตะที่ สองพัน แล้วนะครับผม มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ขึ้นมาแบบโคตรสูงนะครับผม สูงแบบโหลดอะไรไม่เห็นแล้วอะเกินไปเป้า <laughs> magic ควาดเกินไปเป้าครับจังหวะนี้ผมว่าผมฆ่าตัวเองตายน่าจะเร็วกว่านะครับ มา อย่างต่อไปเป็น redstone เหรอ ไหนลองดิฟึบคืออะไรอ่ะคลิกขวาไปฮะเอ๊ะมันคืออะไรวะคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ย อ่ะไหนลองกลับนี้ดิมอน อ๋อ คือแบบคลิกขวาปุ๊บฟ้าผ่าเหรอฮะ เอาใหม่ดิจังหวะนี้ฟ้าผ่าไปโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ก็คือแบบว่าต้องล็อกไปที่มอนนั่นเองนะครับผมไหน iron golem ดิ โดนฟ้าผ่าเป็นไงครับฟื้บไปอู้ก็น่าจะเจ็บอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับผม เอาใหม่ลองกับเจ้าแก่อีกรอบดีกว่าจังหวะนี้สาม สอง หนึ่งไปเลยครับผมอุ้ย <laughs> กลายเป็น pig zombie เลยครับ ก็คือแบบว่าถ้ามีมอนเยอะเนี่ยมันกลายเป็นวงกว้างเลยนะครับผม ต่อไปเป็นทองดีกว่ามา คืออะไรอ่ะ คลิกขวาไปดิ เฮ้ย คลิกขวาไปนะครับ มีอา regen สาม speed สอง แล้ว absorption นะครับผม คือแบบเหมือนเราโหดจะจัดอ่ะ โหดขนาดนี้ไปบวกกับ iron golem ดีกว่ามา ก็มาดิครับผม เดี๋ยวเราให้มันตบดูนะครับจังหวะนี้ ไหนตบมาดิ ปึ๊บเฮ้ยตบไม่แทบจะไม่เข้าเลยแต่เออตาย <laughs> เดี๋ยวได้ใจเย็นคือมันก็เพิ่มมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วที่ขวารัวๆก็ไม่มีผลนะเอ้ยเดี๋ยวมีแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะแบบไม่หิวป่ะเมื่อกี้คืออะไรวะน่าใช่ก็มาดิครับมาสู้สักตั้งมาเฮ้ยเอ้ยมาดิครับมาดิครับเอ้ยโอ้ก็คือมันโดบได้ประมาณนึงนะครับแต่แบบก็ตายได้อยู่ดีนะครับต่อไปเป็น Emerald Trader เหรอฮะเอ้ยคืออะไรอ่ะคลิกขวาดิโอ้โหดูชุดเกราะดิครับ What the fuck ชุดเกราะขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โหถ้าเอานี้ไปฆ่ามังกรจะเป็นไงครับเนี่ยคือของทุกอย่างนี่คือแบบสุดอะสุดจัดอะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองแลกมาดิ crossbow เหรอฮะ crossbow แล้วก็อะไรดีอะดาบแล้วกันมาไหนลอง crossbow ดิจังหวะนี้อ่าเอ้ยปึ๊บยิงไปอ่าก็ออกมาสามลูกนะครับผมก็คือมี multi shot เอ้ยแต่มันบอก multi shot V เลยนะทำไมมันออกมาแค่สามลูกอะช่างมันนะครับผมก็ถือว่าโหดแหละนะครับสำหรับดาบก็น่าจะต้อง test กับไอ้เจ้านี่นะครับผมหนึ่งทีครับผมสองทีสามทีเอ้ยตายครับผมถือว่าแรงใช้ได้เลยนะประมาณ สี่ห้า ทีนะครับผมมาเดี๋ยวขอลองดูอีกรอบนี้มีอะไรเลขก็จะเป็นชุดเกราะแบบ protection X เลยนะครับสะท้อนห้าด้วยโอ้โหก็คือถ้าใครอยากได้ของเทพเนี่ยใช้แร่นี้แลกได้นะครับและอย่างสุดท้ายเอ้ยใช่สุดท้ายวะเออใช่เป็นอ่า netherite นะครับผมในคลิกขวาดิปึ๊บอู้ดิดิออกมาเป็นแบบไฟอะไรอย่างนี้เลยอะแมกมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรามีการไฟด้วยนะครับผมเกินไปเปล่าจู่ๆก็เปลี่ยนให้แบบรอบๆกลายเป็นแบบไฟอะไรอย่างงี้หมดเลยนะครับจังหวะนี้ไหนลองดูดิลุงตายแน่จังหวะนี้คลิกขวาไปครับอือหือ burn ครับผมเฮ้ยคือแบบว่าเปลี่ยนจากหินน่ะแบบคือบ้านกลายเป็นแบบ magma block เลยอะดูดิเฮ้ยเท่เกินเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนตรงนั้นดูดีกว่าฮะไหนลองคลิกขวาหน่อยฮะจังหวะนี้ฟื้บคลิกขวาไปโอ้โหดูดิเปลี่ยนหมดเลยครับจังหวะนี้เนี่ยกลายเป็นแบบ magma block ไปเลยนะครับค่อนข้างเท่เลยนะเนี่ยดูดิและนี่คือพลังของแร่นะครับผมที่ถูกขุดด้วยอ่ะ pickaxe นี้นะครับผมก็แต่ละอันคือแบบพลังโหดมากๆเลยนะครับผมแต่ผมสงสัยนะครับว่าไอ้ระเบิดนี้เนี่ยถ้าไปโยนใส่ Ender Dragon มันจะเจ็บแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแวะไปซะหน่อยละกันนะครับผมเอาล่ะมาเรามีระเบิดนะครับผมซึ่งเป็นระเบิดที่แรงมากครับจังหวะนี้โยนไปสักอันหนึ่งนี่ตุ้มอืมเอาเป็นว่าอย่างแรกก็ทำลายเสาก่อนละกันนะครับไปนี่โยนระเบิดแบบนี้เลยครับชิวจัดอะอ่ะรัวๆเลยฟื้อไปแบบนี้เลยครับโอ้โหโหดเกินไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้ระเบิดเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับเอาใหม่ดิมันก็ระเบิดนี่ใช่ไหมเออสงสัยเมื่อกี้แบบมันลงพื้นแล้วไม่เป็นไรเหรอ ตุ้มก็ระเบิดนี่หว่าเอาล่ะมาตอนนี้เคลียร์น่าจะใกล้ครบแล้วนะครับไหนลอง Enderman ก่อนนี้จังหวะนี้ Enderman เป็นไงครับตุ้มเอ้ย warp หายหรือตายวะเหมือนจะเป็น warp มากกว่านะครับผมโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมว่าถ้าเราปาระเบิดใส่ Ender Dragon เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสาม สอง หนึ่งปาไปแล้วจังหวะนี้ระเบิดตุ้มโอ้โหกระเด็นเลยครับโคตรแรงครับผมปาใส่ตัวได้ปะเฮ้ยไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมแล้วจะเอาอันเนี้ยฟื้น Planet Earth ครับผม ระเบิดโลกมาตุ้มไม่โดนนะไม่โดนโอเคครับผมจังหวะนี้วนมาใหม่แล้วครับเดี๋ยวผมจะลองใช้พลังอ่าโลกระเบิดดูนะครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับจัดไปจังหวะนี้โลกระเบิดครับผมลงมาแบบนี้เลยนะฮะตุ้มเฮ้ยไม่มีผลว่ะ เอาแต่มันบินหายไปไหนวะเนี่ยโอเคครับผมผมว่ามันต้องเป็นระเบิดโคบอมจริงๆว่ะคุณผู้ชมระเบิดโคบอมนี่แรงสุดแล้วจังหวะเนี้ยก็ปาไปดิครับจังหวะนี้ระเบิดไปครับผมตายต้องตายแล้วช็อตเนี้ยเฮ้ยตายปะเนี่ยไม่โดนเหรอ What the fuck เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะคืออะไร เอ้าก็ระเบิดนี่ว่ะ งงฮะงงจังหวะนี้มันอะไรวะเนี่ยตบไปเลยแล้วกันนะครับไปดีตายดิหมันไส้แล้วฮะมันไม่ยอมตายนะจังหวะนี้ก็ตบเลยแล้วกันตายจังหวะนี้ต้องตายแล้วครับเอ้ยตายซะเถอะเออเออฆ่ายากมากเลยนะครับเมื่อกี้ผมปาไปตั้งเยอะทำไมมันไม่ระเบิดวะผมงงว่ะอ๋อคือมันลง bedrock ไม่เป็นไรเหรอเออว่ะลง bedrock แล้วไม่เป็นไรครับก็ว่าอยู่นะครับผมใช่ป่าวะเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมทำไมอันนี้ผมปาแล้วมันไม่ระเบิดแล้ววะเอ้าทำไมอะพลังหมดฤทธิ์แล้วเหรอผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่าระเบิดนี่มันแรงมากเลยนะเอาเป็นว่ากลับไปเลยละกันนะครับผมมาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะสามารถโหลดไปเล่นได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ